ก็นอนข้างล่างกับน้องไลล่านะคะ เพราะว่าต้องแบบมาคอยดูน้องไลล่าเข้าห้องน้ำอ่ะ นี่ค่ะที่นอน <laughs> โฟม แล้วก็นี่นอนข้างน้องไลล่าอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กค่อนข้างเรียบร้อยค่ะ ก็เลยออกมานอนข้างนอกอย่างนี้ได้ ไม่วิ่งซน ไม่แบบ กลัว คนขี้กลัวเขาก็จะแบบอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยต้องคอยมาบอกเขาว่าให้เข้าไปฉี่ในทอยเล็ตนะ ถ้าน้องเขาเข้าห้องน้ำเป็นก็สบายแล้วค่ะ เด็กเขาเจียมเจียม ลีลี่ลงมาแล้วเหรอลูก ลีลี่นอนห้องป๊าป่านะคะ นี่ก็ลงมาข้างล่างมาดูน้อง ลีลี่งงไหมลูกอยากมีเพื่อนเนาะ เดี๋ยวยังน้องเล่นด้วยไม่ได้ เดี๋ยววันนี้พาน้องไปหาหมอก่อนนะ อันน่ะอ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 ะ ลีลี่ ออกไปเล่นน้ำแล้วเหรอลูก โอ้โห แต่เช้าเลย นี่นะ หนูก็มาเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะ หืม ลิลี่อยู่ไหนลูก อ้าว ลิลี่วะ ลิลี่ ทำอะไรอยู่ ลิลี่ ฮะ ไม่โดนไม่โดน
처음부터 알고 있던 거야. I feel it. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah.
ก็เดี๋ยวพาน้องไลล่านะคะ ไปตรวจร่างกายก่อนนะคะ ตรวจสุขภาพ โอเคค่ะ มาถึงที่เดิมหน้าที่ประจำของเรา
違うのかな。そうですよね。なんか赤い時はすごい赤いし。ああ、そこそこ。
ไหวไหมลูกนะ ฝึกมาโรงพยาบาลครั้งแรกเนี่ย อะไรคะ หืม หนูเรียบร้อยหรือหนูไม่สบายอ่ะ ถ้าหมาไม่รู้แล้วเนี่ยงงไปหมด เพราะหนูกับพี่ลิลลี่ต่างกันเหลือเกิน <laughs> นิ่งมากจนแบบ เอ้ย หนูไม่สบายหรือเปล่าอ่ะ หรือหนูเป็นเด็กเรียบร้อยลูก ฮะ เนี่ย ไป ก็ตรวจร่างกายมาเรียบร้อยนะคะ ไม่มีส่วนไหนผิดปกติค่ะ โอเค กลับบ้านได้ นี่ เนี่ย พอลิลลี่เหนื่อยนะ ลิลลี่ก็จะเป็นเด็กเรียบร้อย นิสัยดี ไม่เป็นไคจู ไม่กัดเนาะ เนี่ย ขอให้เหนื่อย เล่นจนเหนื่อยเราก็จะสนุกสนานในการ เล่นกับลิลลี่อย่างนี้ <laughs> เพราะลิลลี่ไม่ทำอะไรเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพาลิลลี่ไปหาหมอ เพราะว่าลิลลี่เนี่ย อยู่ดีก็มีเป็นเหมือนเป็นก้อนน้ำ ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ คือวันนี้หมอใหญ่เขาไม่อยู่ เขาอยู่พรุ่งนี้ ตอนแรกว่าจะพาไปเลย แต่หมอเล็กเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้พรุ่งนี้ คุณหมอเขาอยู่ก่อนค่อยมา จะได้ตรวจได้แบบละเอียดนะ น้องแมว เรเน่จังคะ เรเน่จังทำหน้าอึนเหรอคะ เพิ่งตื่นเนาะ ไลล่านะคะ อายุไล่เลี่ยกับน้อง เรเน่ลูกของเจสซี่เนี่ย เพราะว่าไลล่าเกิดวันที่ 8 กรกฎาคม ส่วนหนูๆกลุ่มนี้นะคะ เกิดวันที่ 13 กรกฎาคม หนูอายุเกือบเท่าๆกันเลย แต่ไซส์ตัวหนูคือแบบต่างกันลิบเลยลูกฮะ
이제부터 좀 달라질 거야. Maybe I don't know. 처음부터 알고 있던 거야. I feel it. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah.
คือตอนลิลลี่เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปแทบไม่ทันโตเร็วมาก แป๊บเดียวโตเลยงงเลย ก็เลยต้องแบบว่าเราจะไม่พลาดอีก พอเป็นน้องไลล่าเราก็รีบถ่ายตอนเด็กเก็บไว้ก่อน
まあまあ、どこあれ。あれ。あのさ、漢字24、漢字32、漢字35、漢字66って教えてくれるやつ。ほら、意味わからん。全然来ない。
우회전 taking a ride to
เลโอเพิ่งได้มาเล่นน้ำกับเขานะคะ เพราะว่าเพิ่งมีกางเกงว่ายน้ำค่ะ ซื้อเมื่อวานก่อน
なんて言えばいいの？スイーツサプライズオムライスを作ります。
อ๋อ เซอร์ไพรส์ออมไรซ์ โอเค อันนี้ของเล่นใหม่ไม่เคยซื้อมาก่อน เพิ่งซื้อครั้งแรกใช่ไหมลูก ไม่เคยทำเลยเนาะ
うん。
แล้วจะทำเป็นไหมอ่ะ
わかんない。
อ่ะลองทำอ่ะ
これなんて書いてある？
ดูทำยากอ่ะลูก โอ้โห อย่างนี้เหรอ ดูทำยากจังเลย หมั่นรอดูตอนเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะ ระหว่างที่ริคุกำลังทำขนมอยู่นั้น รินะกับเลโอก็เล่นอยู่ข้างนอกนะคะ ริคุทำขนมเลยไม่ออกไปเล่นกับเขา
でも常温って何？常温。これ。
อ๋อ ต้องใช้อันเนี้ยจะยากนะ เพราะว่าต้องใช้นมด้วย เอาไปเข้าตู้เย็นอีก แล้วเดี๋ยวต้องเข้าไมโครเวฟ เฮ้ย หลายสิ่งมากเลยอันนี้ เอาเข้าตู้เย็น แล้วก็รอ 40 นาทีใช่ไหมลูก แล้วค่อยเอาออกมาใหม่ อืม อะไรคะ ไลล่า ไลล่าเขาก็เป็นเด็กแบบ เด็กขี้อ้อนนะ ชอบนอนตัก ตอนนี้หนูตัวเล็กหนูนอนตักหมาหมาได้นะ แต่ถ้าหนูตัวใหญ่ขึ้นมาก็ไม่ได้แล้วนะจ๊ะก็เราก็ผสมอาหารแบบกระป๋องให้ลิลลี่ด้วยนะคะ อันนี้เขาขายแบบกระป๋องละ 240 กว่าเยน แต่เราซื้อประมาณซื้อในเน็ตค่ะ 100 กว่าเยน 170 180 เยน ถูกกว่านะคะ เดี๋ยวเราต้องหานมสำหรับลูกหมาเรานะคะ อันนี้ก็เขียนว่าของหมาเด็กนะคะ เอาอันนี้ก็ได้ น่าจะโอเคค่ะ แล้วก็มีขนมหมาสำหรับหมาอายุ1เดือนขึ้นไปนะคะ 2แบบนี้ลูกหมาเล็กกินได้ แล้วก็ขนมเยลลี่สำหรับน้องหมานะคะ วันนี้ปังที่ชอบไม่ลดราคานะคะ ราคาเต็ม 172 เยน วันก่อนหมดนะคะ วันนี้ก็เลยต้องมาซื้อ อุ๊ย อันนี้มีขายข้าวเมืองไทยค่ะ ข้าวไทย จัสมิน ขนมปังก็แบบเริ่มเป็นขนมปังของหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เร็วมาก เนี่ยฤดูใบไม้ร่วงก็จะนึกถึงมันม่วง มันหวานนะคะนี่ แล้วก็ตัวอันนี้ค่ะเกาลัด แล้วก็มีรสยากิโซบะนะคะ คือแบบทำไมขนมปังต้องมากินกับยากิโซบะ ซื้อไก่คาราเกะนะคะของป๊าป๋ากับลินะ แต่รู้สึกแพงเหมือนกันนะคะ 6 ชิ้น 840 เยน ไก่ทอดก้อนไม่ใหญ่มาก กลับมาบ้านแล้วนะคะ แล้วดูน้องไลล่าของเรา น้องไลล่าฉี่ ไม่ฉี่ใส่ toilet แล้วก็ไปนอนทับฉี่ตัวเองอีกต่างหาก โอ้โห หนูทำอะไรกินกันน่ะลูก ฮะ นี่กูทำอะไรลูก อ๋อทำสเต็ก โอ้โห
Maybe I don't know. 처음부터 알고 있던 거야.
ได้เวลามาทำงานแล้วนะคะ ก็วุ่นกับลูกหมาแต่เช้าค่ะ <chuckles> แล้วก็กว่าจะได้มาเริ่มทำงานก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ทำงานตอนเย็นตอนถึงกลางคืนค่ะ และนี่ค่ะน้องคานเขาก็มานอนรอตลอดเนาะ เมื่อไหร่แม่มาจะมาทำงานใช่ไหมคะ หนูรออยู่เนาะ หนูจะได้มานอนอย่างนี้ ก็เดี๋ยวออกไป Family Mart กันก่อนนะคะ ไปจ่ายบิลค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มีน้องลิลี่มาด้วยนะคะ โอ้ย ลิลี่จะอยู่หัวป๊าป๊าอยู่แล้วลูก โอ้ย ลิลี่นั่งรอบนรถนะ เดี๋ยวมามานะ ไป นี่ค่ะ มีน้ำช็อกโกแลตเฟเป้นะคะ ก็ต้องลองชิมกันดูหน่อยค่ะว่าจะเข้มข้นไหม ใส่เม็ดอัลมอนด์ด้วยมันจะโอเคไหมเนี่ย
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들.
นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าลืมบีบๆก่อน <chuckles> ให้แบบมันคลายตัว ก็ชิมแล้วนะคะ ไม่ควรใส่แอลมอนด์ <laughs> ไม่ควรใส่เพราะมันไม่แบบมันเป็นน้ำอย่างเดียวอร่อยกว่า
그런 거랑 차이가 있어 baby. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라. 하고 싶었던 취미 다 골라 어디든 갈 거야 수밤바다. 그저 그랬던 풍경들이 이제 보니까 아름다운 느린 걸음걸이. 음식은 그냥 주전부리.